วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ การปลูกผักแบบ ไม่ใช้ดินนะครับ ใช้น้ำนะครับ เดี๋ยวจะมาศึกษาข้อมูลแล้วก็วิธีการปลูกครับกับคุณพี่ครับ คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุพจน์พิรักษาครับ
ปลูกผักอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีสลัด ปลูกผักสลัด
ครับ
พวก กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก green cos red cos red โคลอน
ครับ
ครับ
ปลูกแบบนี้ขั้นตอนการปลูกมันยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนการปลูกก็เริ่มจากการเพาะเมล็ดในฟองน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็เอามา
อ่า
พอปลูกในฟองน้ำแล้วก็เอามาอนุบาลไว้ ที่กล่องอนุบาลแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็มาแยกลงกล่องปลูกนะครับ
อืมครับ ก็คืออันนี้จะเป็นกล่องโฟม
ครับกล่องโฟม
ใช้น้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงครับ
ใช้น้ำผสมกับปุ๋ย AB ครับ ใช้น้ำผสมปุ๋ย AB
น้ำประมาณกี่ส่วนปุ๋ยยังไงบ้างครับ
น้ำกล่องนี้ประมาณ20 ลิตร ใส่ปุ๋ย3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร
อืม
กล่องนี้20 ลิตร ก็คูณ3 ก็ประมาณ60
ครับ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรสำหรับปุ๋ย AB
ครับปุ๋ย AB เป็นไงครับ
ปุ๋ย AB ก็
ใส่ปุ๋ย
จะมีลักษณะอย่างนี้
อืม
อันนี้ปุ๋ย B
อันนี้ปุ๋ย B
ครับผม
โอ้
อันนี้ปุ๋ย A
ครับ ปุ๋ยที่ใส่ในน้ำเนาะ
ใช่ครับใช่
ผสมกัน
ผสมกัน
ครับ
แต่ว่าเวลาผสมเราต้องทิ้งระยะห่างนิดนึง
อืม
เพราะว่าถ้าผสม ไอ้นี่เร็วเกินไปมันจะทำให้ปุ๋ยตกตะกอน
ครับ
เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนหรือ B ก่อนก็ได้ทิ้งไว้สักประมาณ30
อืม
นาทีคน ให้ปุ๋ย A ละลายดีก่อนทิ้งไว้ประมาณ30 นาที
ครับ
แล้วก็ผสมปุ๋ย B ลงไปผสมให้เข้ากัน เพราะว่าถ้าเราผสมพร้อมกันเนี่ย มันจะทำให้ปุ๋ยตกตะกอน
ครับ
อันนี้เป็นกล่องอนุบาล
อืม แล้วกล่องแยกคือจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะมี ความกว้างของ หลุมปลูกนะที่ใส่
ครับ อืม
มันจะ เราต้อง ให้ระยะมันห่างนิดนึงเพราะว่าเวลาผักมันโตแล้วมันจะชิดกัน
อันนี้คือเราต้องถึงน้ำไหมครับนี่ไง
ต้องถึงน้ำครับฟองน้ำต้องถึงน้ำ
โอ้ฟองน้ำต้องถึงน้ำ
ต้องแตะครับต้องแตะน้ำนิดนึง
ก็คือว่าพืชเขาจะต้องกินน้ำตลอด
ใช่ใช่ครับ
อืม ครับ
คือจะดูดปุ๋ยจาก น้ำโดยตรงเลย
คือทำแบบนี้ครั้งเดียว ไปจนผักโตเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้น้ำเก่านี้เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆไหม
น้ำเก่าไม่ได้ครับน้ำเก่าเราต้องเปลี่ยนออก
ต้องเปลี่ยนออก
ครับเอาน้ำเก่าปุ๋ยเก่าไปลดพวกน้ำต้นไม้
อืม โอ
พวกผัก้ ต่างๆที่เราปลูกไว้พวกมะเขือเทศพวกอะไร
ครับ
พวก ผักพวกพืชพวกบอนสีอะไรที่เราปลูกไว้ข้างหลัง
อืม
ใช้น้ำปุ๋ยไปปลูก
ครับ
เอาไปรดน้ำปุ๋ยเก่า
สารเคมีก็ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้ครับ
เป็น
ส่วนมากจะเป็นน้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้
ครับ
แล้วผักแต่ละชนิดนี่คือกรรมวิธีในการปลูกนี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันหมด
ครับ
อืม
เหมือนกัน
ก็จะใส่ในกล่องโฟม
ใส่ในกล่องโฟม
แล้วก็ผสมน้ำผสมปุ๋ยเนาะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดก็ยังคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งมาทำ
อืม
ได้ประมาณ6-7 เดือนได้
ครับ
ก็จะมีคน พ่อค้าแม่ค้าในละแวกนี้มาซื้อบ้าง
อืม ก็ไปได้เทคนิคหรือว่าวิธีการปลูกแบบนี้มายังไงครับ
อ๋ออันนี้ก็ เรียนรู้เอาจากใน YouTube นะ
อืมครับ
แล้วก็ในกลุ่มพวกปลูกผักสลัดเงี้ย
อืม
ค่อยทำค่อยเรียนรู้ไปค่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป
ครับ คืออย่างเงี้ยมันต่างจากการปลูกในดินยังไงบ้างครับ
ผมว่าปลูกในน้ำแบบนี้จะดูแลรักษาง่ายกว่าปลูกในดินนะเพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำ
ครับ ไม่ต้องรดน้ำ
ใช่ไม่ต้องห่วงว่า
อืม
ไปไหนมาไหนแล้วจะต้องคอยดูแลรดน้ำผักเช้าเย็นอะไรแบบนี้
ครับ
ที่เราปลูกครั้งเดียว
อืม
ปลูกครั้งเดียว
รอเก็บผลผลิตเลย
รอเก็บผลผลิตเลยแค่คอยดูพวกแมลงพวกอะไรที่มารบกวน
ครับ อืม ก็โรงเรือนนี้คือมันมีผลยังไงบ้างครับ
มีผลเยอะเลยโรงเรือนนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยผักพวกนี้ ถ้ามันโดนฝนมากมันก็จะเกิดโรคง่าย
โอ้
ครับ
ก็ต้องเป็นแบบโปร่งแสงป่ะครับหรือไง
ครับใช่ต้องโปร่งแสง
อืม
ต้องให้อากาศถ่ายเทได้ดี
ครับ
เพราะว่าผักพวกนี้ชอบอากาศเย็นไม่ค่อยชอบอากาศร้อน
ถ้าเกิดเราวางบนพื้นเลยได้ไหมครับกล่องโฟม
วางถามว่าวางบนพื้นเลยก็วางได้แต่ว่ามันจะกันในพวก ศัตรูพวก
ครับ
หนอนพวกอะไรเนี่ยยากเนาะ
อืม
ต้องยกพื้นให้มันสูงหน่อย
อันนี้เป็นอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นกรีนโอ๊คครับ
กรีนโอ๊กเนาะ
ครับเป็นกรีนโอ๊ค
ส่วนใหญ่ที่เอาไปประกอบอาหารคืออะไรครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำพวกสลัดนะ
โอ้สลัด
สลัดทำสลัดโลทำพวก บางทีก็เอาไปกินกับเมี่ยงเป็นเมี่ยงเป็นอะไรพวกนี้เป็นผัก
อืม แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นเรดโอ๊คครับ
เรดโอ๊ก
ใช่ครับ
นิยมทานยังไงบ้างครับ
ก็ เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ครับใช้ทำสลัดโล
กินผักสดเนาะ
ครับกินสด
และอย่างนี้ครับ
อันนี้เป็นสลัดใบใหญ่เนาะเป็น
สลัด
Red Coral เป็น Red Coral
นิยมไปทานยังไงบ้างครับ
อันนี้เอาไปทานกับ พวกเมี่ยงพวกอะไรนะห่อกับปลาห่อกับ ปลาย่างปลานึ่งปลาเผา
ครับ
พวกเนื้อย่างอะไรพวกนี้เนาะ หมูย่างเนาะน่าจะ เข้ากันดีเป็นสลัดใบใหญ่
โอ้รากเขาก็จะแช่น้ำอย่างนี้ตลอดเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็คือว่าเราซื้อกล่องโฟมมานี่เราต้องมาเจาะรูเองหรือว่าไงครับ
เราต้องมาเจาะรูเองครับ
อ๋อแล้วก็วางขนาดเอา
ครับผม ให้ระยะห่าง ที่ประมาณ20เซนนะต่อ1ต้น
ต่อหนึ่งต้น
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นอนุบาล
เป็นอนุบาลนี่ก็จะประมาณ5เซน5เซนไม่เกิน10เซน เป็นกล่องอนุบาลนะเพราะว่าต้นมันยังเล็ก
ครับ
ต้นมันยังไม่โต
อันนี้ต้นใหญ่แล้วเนาะ
ครับอันนี้ต้นมันโตแล้ว
เราก็ต้องมาคอยแยกนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เอาละเดี๋ยวดูข้างนอกกันครับ เป็นเรดโอ๊ก
นี่กรีนโอ๊กอันนี้เป็น butterhead เนาะเป็นสลัดใบใหญ่
ครับ สลัดใบใหญ่
ครับ เป็น butterhead
เขียวขจีดีจังเนาะ ครับ อันนี้เป็นโรงเรือนใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นโรงเรือน เป็นโรงเรือนใหม่ที่เราขยาย
ครับ
โรงเรือน
ใช้พื้นที่น้อย
ใช่ครับใช้พื้นที่น้อย
แล้วก็ไม่ได้ใช้ดิน
ใช่ครับไม่ได้ใช้ดิน
ครับ ใช้น้ำ
ใช้น้ำผสมปุ๋ยครั้งเดียว
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำนะ
อันนี้ยังไม่ได้กันเนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เราซื้อหาซื้อได้ที่ไหนครับได้ยังไง
อ๋ออันนี้มีขายใน เว็บทั่วไปนะ ใน Lazada ก็มี
ครับเขาเรียกว่าอะไรครับนี่
เป็นถ้วยปลูก
ถ้วยปลูก
ครับถ้วยปลูกสีขาว
ขนาดกล่องก็จะเป็น กี่เซนครับ กล่องโฟม
กล่องอันนี้จะเป็นกล่องประมาณ35 แล้วความสูงนี่ประมาณ10เซน
ครับ
อันนี้เป็นเรดโอ๊ก
ครับ
อันนี้เป็น Green Cos
ครับ
ปารีสไอแลนด์ เป็น Green Cos ปารีส
ปลูกแบบใช้น้ำน้อย
ครับ ปลูกแบบไม่ใช้ดินครับอันนี้ก็เป็นเรดโอ๊คครับ
ครับ ถ้าเกิดเราซีนขายตามโลตัสได้ไหม
ถามว่าขายได้ไหม ขายมันก็น่าจะขายได้
ก็ได้
<laughs> แต่ว่า
ยังไม่ได้ทำตา
ยังไม่ได้ทำครับมันต้องมีใบรับรองมีอะไรเยอะนะถ้าจะไปขายในห้าง
ยัง ต้องมีแบรนด์ ต้องมีแบรนด์อีก
ครับ
ครับ อันนี้ อะไรครับ
อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศ
ครับมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนเป็นมะเขือเทศกินสดนะ
ครับ
เราปลูกในดินเนาะ
กินสด
ครับ
ก็นิยมเอาไปใส่สลัดไหมครับ
ไม่นะอันนี้ทานผลสดเลยจะมีรสหวาน
โอ
ค้รับจะเป็นมะเขือเทศรสหวาน
ครับ
ทานสด
แล้วลูกสุกเขา
เวลาเขาสุกก็จะเป็นลูกแดงๆอย่างนั้นเนาะนั่นเนาะ
แดงๆ
มีสุกอยู่ลูกหนึ่งตอนนี้ ยังไม่สุก <laughs> อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ
ปลูกมานานยังครับเนี่ย
เดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
เดือนกว่าๆประมาณ45 วันละประมาณนี้
45 วัน
ครับ
คือเราต้องดึงไอ้นี้เขาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับต้องโยงครับต้องโยงให้เขาเลื้อยขึ้นไป
โอ้มีเชือก
เพราะว่าใช่มะเขือเทศเขาจะเป็น เขาต้นเขาจะเป็น ไม้เลื้อยเนาะ
ครับ
เขาจะเลื้อยต้องมีเชือกให้เขาพยุงช่วยพยุงเขา เวลาปุ๋ยน้ำปุ๋ยที่เราเหลือจาก ปลูกผักเนาะเราก็จะเอามาลด พวก มะเขือเทศเนาะ
ครับ พามาดูทางนี้ อันนี้ปลูกอะไรไว้บ้างครับ
อันนี้เป็นต้นเคลเนาะเป็นคะน้าสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
เป็นคะน้าเคล เป็นเคล เป็นต้นเคล
อันนี้ก็ปลูกแบบธรรมดา
ใช่ครับปลูกในดินธรรมดา
ครับ อันนี้
อันนี้เป็น ไม้ฟอกอากาศเนาะเป็นมอนสเตล่า
ครับ เดี๋ยวไปดูกรรมวิธีในการเพาะเมล็ดครับ
ครับ นี่เนาะ เราเพาะเมล็ดลงฟองน้ำ
ครับ
ก็จะได้เป็นผักเป็นเบี้ยผักแบบนี้
แล้วเราค่อยมาตัดซอยด้วยครับ
ใช่ครับเวลา เราจะเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบนี้ประมาณ2 สัปดาห์เนาะ
2 สัปดาห์
ครับ2 สัปดาห์เสร็จแล้วเราก็จะมาย้ายลงกล่องอนุบาลแบบนี้ ลงกล่องอนุบาลแบบนี้
ครับ ก็คือว่าเมล็ดหนึ่งจะได้ต้นหนึ่ง
ใช่ครับใช่1 เมล็ดต่อ1 ต้น
ครับ ในทีนี้เราก็ตัดซอยฟองน้ำเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
หรือว่ามันมีซอยอยู่แล้ว
มันมีเป็นช่องของมันอยู่แล้วครับ
อ๋อมันมีเป็นช่องของมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เนี่ยมันจะมีเป็นช่องช่อง
อ๋อครับ
แล้วก็แยกออกเนาะแล้วก็มาใส่ในกล่องปลูกใส่ใน ถ้วยปลูกแบบนี้เนาะ
ถ้วยปลูก
อันนี้เป็นกล่องอนุบาลเนาะ
ครับ
เราจะอนุบาล
ทำเหมือนกันหมด
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็คือว่าเรา เอาเมล็ดจิ้มลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเอาเมล็ด เรา กรรมมันจะมีกรรมวิธีทำนะ
ครับ
ฟองน้ำเราจะต้องเป็นนวด ในน้ำให้มันชุ่มน้ำเนาะ
อ๋อ
ให้ฟองน้ำมันชุ่มน้ำแต่ว่าไม่ให้มันแฉะเกินไปเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดผักหยอด ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าใช้ไม้
อืม
ใช้ครีม หนีบก็ได้เนาะ
ครับ
หยอดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเรียงตามช่องเนาะ
อืม
หนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีประมาณ96ต้นเนาะ
ครับ
96เมล็ดที่เราหยอดไป
อืม
อย่างนี้เป็นต้นกรีนโอ๊กเนาะ
ครับ แล้วอย่างนี้ต้องโดนแสงโดนอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ต้อง โดนแสงครับ เราจะ เราจะบ่มเมล็ดในห้องมืดประมาณ2 คืนเนาะ
ครับ
พอเราหยอดพอเราหยอดลงฟองน้ำเสร็จเราจะต้องเอาใส่ในที่ทึบแสง
ครับ
ในที่ทึบแสงประมาณ2 คืนเนาะ พอ 2 คืนเสร็จเราต้องเอา
อืม
มาตากแดดให้เขาโดนแดด ให้เขาโดนแดด ช่วงเช้าประมาณ วันแรกเนี่ยจะต้องตั้งแต่8 โมงถึง10 โมง เนาะแล้วก็ให้เขาอยู่ในร่ม แล้ววันที่สองก็ตั้งแต่8 โมง ถึง บ่ายสองไอ ถึงเที่ยงนะ
ครับ
แล้วต่อจากนั้นเราก็สามารถปล่อยได้เลย ให้เขาเจอแดด
อ๋อ
เยอะๆเวลาเขาโตแล้วเขาจะได้ทนแดดเนาะเขาจะได้สู้แดดไหว
ครับ ช่วงที่เราปลูกนี้คือในน้ำต้องมีปุ๋ยไหมครับ
มีปุ๋ยครับอ๋อตอนนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยครับ
มีปุ๋ย อ๋อตอนนี้ยังไม่ใส่
ครับ
อืม
พอ อายุได้ประมาณ6 วันเนาะ
ครับ
เราถึงจะใส่ปุ๋ย
เริ่มใส่ปุ๋ย
ใช่ครับผสมปุ๋ยใส่ให้เขา
อืม ครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนย่อยๆเนาะ
ครับผม
สำหรับ เพาะเมล็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สำหรับเพาะเมล็ดไว้ทำงานนิดๆหน่อย
อืม ครับ เกษียณแล้วก็มาทำปลูกผักนะพี่
ๆครับผม กลับมาอยู่บ้านก็
อืม <laughs> ผมว่าได้เงินแล้วเนี่ย
<laughs>
มันลงทุนเยอะไหมครับ
ถามว่าลงทุนเยอะไหมมันก็เยอะไอตอนที่มันทำโรงเรือนนี่แหละ
ครับ
นะ โรงเรือน ใช้เหล็กทำเนี่ยมันเหล็กมันแพงนะช่วงนี้
เหล็กแพง
ก็เลยครับก็เลย พอทำอันนี้เสร็จแล้วก็เลยอยากจะขยายต่อก็เลยลองเอาไม้ยูคามาทำดูนะ
ครับ
ไม้ยูคาก็จะลดต้นทุนในเรื่องของเหล็กลงได้ไปเยอะ
อืม
แล้วก็เราจะทำแบบโรงเรือนแบบใหม่เอาโรงเล็กๆแต่ว่าทำหลายๆโรงนะ
ครับ
เพราะว่าโรงเล็กๆมันจะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน
อืม
ทำให้ ผักมันโตได้ดี
ซอย
ใช่ใช่ครับซอยให้มันเล็กมันจะช่วยของในเรื่องของการระบายความร้อน
อืม อืม
ทำให้อากาศมันระบายได้ดี
ครับ อันนี้เราต้องใช้กระเบื้องเนาะ
ใช้กระเบื้องรองครับใช้กระเบื้องเก่าเป็นกระเบื้องเก่ารอง
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับหรือยังไง
เป็นไม้ก็ได้
เนาะ
ครับเป็นไม้ก็ได้
อืม ครับผม
ให้มันรองรับกล่องโฟมได้
แล้วอย่างนี้ ถ้าเกิดผมเอาอย่างอื่นมาปลูกได้ไหมพวกกะหล่ำพวกผักกาดขาวผัก
อ๋อได้ปลูกได้ทุกอย่างปลูกได้ทุกชนิด
ครับ
ถ้าเป็นพวกผักไทยทั่วไปก็จะ ผสมปุ๋ยอีก เพิ่มความเข้มข้นของปุ๋ยลงไป
อืมอืม
พวกกวางตุ้งพวกคะน้าพวกอะไรเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วแต่ชนิดของผัก
อืม
แต่ว่าพวกสลัดนี่ก็ไม่ต้องใช้ความเข้มข้นมาก
อืม ครับ
ผักพวกนี้
อืม
มันผมว่ามันราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ
อย่างพวก ผักทั่วไปที่ อย่างผักสลัดผักไทยที่ เขาปลูกกันทั่วไปเนาะก็ ปลูกไว้กินเนาะมันก็ราคาไม่ค่อยสูงมาก
ครับ
อย่างพวกนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
อืม
80 100 100กว่าเงี้ยบางที อย่างในห้างเราไปดูนะราคาสูงมากนะ
อืมผักพวกนี้มันจะต่างจากผักไทยเรานะใช่ไหมครับ
ผักพวกนี้ ใช่ใช่
อืมมันผักที่ทำสลัดเนี่ย
ครับเป็นผัก สายพันธุ์มันมาจากต่างประเทศเนาะมันเป็นผักเมืองหนาว
ครับ อืม เก็บได้ยังนะครับดู
เก็บได้แล้ว
เก็บได้แล้วอ่ะ
นี่ ครับเริ่มเก็บได้แล้ว
อืม
เมื่อเช้าก็มีลูกค้าสั่ง
ครับ มัน เขียวๆอย่างนี้มันน่าจะให้ประโยชน์เยอะเนาะ เวลาคนเรากินไง
<laughs> ใช่
ผักใบเขียวมี สารอาหาร
มีประโยชน์เยอะครับพวกผักสลัด
ถ้าเกิดมีใครสนใจที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนี่ครับติดต่อพี่ได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับที่เบอร์โทรนะครับ 095-250-8388 ครับ หรือทาง Facebook สุพจน์พิรักษาครับ บ้าน วังหินซอง ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุวัฒน์มากๆครับสำหรับความรู้ในการปลูกผัก ในน้ำหรือว่าไม่มีดินนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
ระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ